สวัสดีครับ ผมครูซันจากครัวสร้างสรรค์ วันนี้ผมมีเคล็ดลับเชฟที่จะเปลี่ยนเกมครัวคุณไปตลอดกาล สตูว์เนื้อบูร์กิญงนุ่มละลายใน1/3ของเวลาปกติ ไม่ต้องตุ๋นข้ามคืน คุณอยากทำบูร์กิญงที่นุ่มละลาย หอมกรุ่นแบบร้านหรูๆ แต่ไม่ต้องใช้เวลาทั้งวันไหมครับ ผมมีทางลัด ลองจินตนาการเนื้อวัวฉ่ำซอสไวน์แดงเข้มข้น หอมสมุนไพร ละลายในปากแทบไม่ต้องเคี้ยว ทุกคำคือรสชาติสวรรค์ครับ เคล็ดลับง่ายๆ เริ่มจากจี่เนื้อวัวคลุกแป้งให้เกรียมสวยๆ พร้อมเบคอน นี่คือหัวใจความหอม ผัดผักให้หอม เติมมะเขือเทศเข้มข้น ดีเกรซด้วยไวน์แดง แล้วเติมสต๊อก เนื้อ สมุนไพร นี่คือไม้ตายครับ ใช้หม้ออัดความดัน จาก 3-4 ชั่วโมง เหลือแค่ 45-60 นาที คุณจะได้เนื้อนุ่มละมุนระดับพรีเมียม เหมือนตุ๋นมาทั้งวัน ถ้าไม่มีก็ตุ๋นเตาอบ 160 องศา 2.5-3 ชั่วโมงครับ หม้ออัดความดันคือตัวช่วยเปลี่ยนชีวิต แต่การจี่เนื้อและดีเกรซให้ถูกต้องสำคัญที่สุดครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ทำแล้วรับรองเพื่อนๆ ต้องขอสูตร กดบันทึก กดแชร์ แล้วลองทำตามกันนะครับ อร่อยฟินแน่นอนครับ